เราอยู่
อ๋อต่อรถเหรอ แล้วพี่ต่อรถนี่คนเหรอ แล้วพี่ต่ออะไรพ่อต่อจระเข้ให้พ่อพี่ต่ออะไรพี่ต่อรถใช่ไหม พ่อขอคนได้ไหม
ไม่อยากของพี่
อ๋อคนของปี้เหรอแล้วของพ่อไหน อันไหน
อุ่นเลยอ่ะ
อ๋ออยู่ในรถเหรอ อ๋อของพ่อไม่มีใช่ไหม
ที่ดู
ไอ
ดู
อ๋อ อ๋ออยู่ในบ้านมามาเล่นต่อรถกันดีกว่ามาต่อรถต่อไง
หอยหอย
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรฉีกขาโอ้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 
พี่เล่นกายกรรม <laughs>
ไม่ไม่คนบอยหอยอ่ะ
เจ็บไหม เอาคนของบอยหายแล้ว
นู่นห้องนู่น
อ๋ออยู่ห้องนู้นห้องนู้น
อ๋ออยู่ในห้องนู่น
มาต่อรถต่อรถยังไง
นู่นนู่น
ดูอะไรดูในห้องเหรอ เอาถ่าย
ไหน
ไปดูคนในห้องใช่ไหม ทำไมมืดอ่ะเปิดไฟก่อน โอเคโอ้ของเล่นป๊อปปี้เต็มเลย
หาคน
พี่หาคน อะไรกันเลยพี่หาอะไรลูก
หาคนหาคน
หาคน
คนไม่หาหาคน
มีไหม
ไม่
อยู่ไหนเอ่ย
เฮ้
พ่อช่วยหามีคนไหมคนอยู่ไหน อันนี้เอาอันนี้ไปด้วยไหม อันนี้ไปเล่นข้างนอกด้วยดีกว่าเนาะอ่าไปเก็บไป ขอบคุณค่ายัง
หา ในตัวนี้
ไปไปเล่นต่อเล่นต่อ
อ๋อถือหมดไหมลูก
พี่เอาหมดเลยเหรอพ่อเจอแล้ว ดูดูอะไร นี่ไงคนพ่อเจอคนแล้ว
เอาไป
ต่อคนเหรอ พี่ต่อคน
พี่ไม่ตอบพี่ตอบดีไม่ตอบพี่ตอบ
อ๋อพี่ต่ออันนี้เหรอ อ๋อต่อยังไง
แม่ตอบแม่ตอบแม่ตอบแม่แม่ตอบแม่
อ๋อแม่ต่ออันนี้ของแม่ของแม่
ไหนต่ออะไร
อ่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่จับแม่
เอ้า
นั่งตักแม่
น้ำตังแม่เหรอ
เออ
ว้าว
ว้าว
อะไรนี่ รู้จักแม่อะไร เงาะเขาเรียกเงาะ
<laughs>
พี่ว่ากลิ่นอะไร
โมเกโมเก โมเก
กินได้ไหมอ่ะ
โมเก
กินได้เหรอ
ว่า
เหลือเหลือครึ่งหนึ่ง
เกี่ยวแม่
นี่ครับ ถือนี้ถือนี้ถือนี้อ่า อ่าลองชิมดูอร่อยไหม
รสชาติเป็นไง
ใหม่ชิมใหม่กัดกัดด้วย
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวเอาเปรี้ยวเหรอ อืมชอบไหม
กัด
กัดกัด
กัดดูกัดดู
เอากัดดูอืมอร่อย อร่อยใช่ไหม
เอาไปกิน
เอาพอ
ไอ้พ่อกินเหรอจะไปกินไหม
พี่ว่ารสชาติมันตะเล่มใช่ไหมลูก
นี่มัน
ของเขาย้อนแสง
เฮ้ยเทอ
ไหนของเล่นป๊อปปี้มีอะไรมั่ง
เทอ
มีเสียงไหมมีเสียงไหม ของเล่นป๊อปปี้มีเสียงไหม
อุ้ย
อุ้ยมีเสียงด้วย พี่กะเพรามา
อ๋อพี่กะเพราพี่
ถ่ายแมวป๊อปปี้
โอ้พี่ถ่ายคลิปเองนะคะวันนี้
ถ่ายรถถ่ายรถ
ถ่ายรถเหรอ
โอ้
ไหนถ่ายรถคันไหน
นู่น
คันนู้น
โอเค
โอเค
ถ่ายรถถ่ายรถเหรอ
ถ่ายรถเอาพี่ถ่ายพี่ถ่ายเงินใครอ่ะ
นี่หกบาท
เงินใครอ่ะ
หกบาท
หกบาทของใครอ่ะ
มันหนึ่งร้อยบาทลูกของใครลูก
ยายใจ ใจ
ของยายเหรอ
ของยายเหรอ เก็บไว้ให้ยายไหม
ไม่เอา
ฝากพ่อไว้นะ
ไม่เอา
โอเค
ใส่บาใส่เบา
อ๋อใส่เป๋าเลยเหรอ
อัน
โอเคให้ไปก่อน
เว้ยเว้ย
โอเค
เว้ย
เงินแม่หรือเปล่าวะปี้
เอาไปซื้อของเล่นนะโอเคไหม โอเค
เงินแม่หรือเปล่า
ไม่ไม่ตามไม่
อืม
ไม่
<laughs> อ๋อเคสโทรศัพท์มือถือของใคร
ปี
ของปี้อีกแล้วเหรอ
ของปี้ทั้งนั้นเลย
ของปี้ทั้งนั้นเลย
วันฟูวีพวกว่าฮิกระเด็นเอา
ฮัลโหล
โทรหาใครอ่ะ
ไม่
หาเปิ้ลเหรอ
เอาโห โห โหเอาโห เอาโห
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทานนอน เสียเว ที่ไฟ
อ่าไปดูใครมาลูก
ปลาแมว
กับเพรามาแล้ว
กะเพรามาแล้ว
พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ พี่ทำอะไร
เล่น
อ๋อเล่น
ไอ้ลูก
นิ่ง
ยิ้มอ่า แต่ทำน่ารักยังไงทำน่ารัก ทำน่ารักอืมทำ
ป๊อปปี้ ออกมาได้แล้วไปไหนอะลูกปี้เอาอะไรมา
เป็น
คะ ลูกไปไหน อย่าเดินตามแม่สิ
เขาเจ็บ
อย่าลงไปนะรถมีรถนะ ร้อนนะ ร้อนพี่กะเพราขึ้นมาด้านบนเลยลูก ไปไปไปนั่งที่เสื่อนะไปเร็ว
อันอัน
คะ
อัน
อะไรปี้ยิงแม่เหรอ
ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว ปี้ทำปืนเหรอ
ใช่
พี่ทำปืนใช่ไหม
ทั้งหมดแล้วอ่ะ
ทั้งหมดเลยอ่ะ
ทำไม
งั้นพ่อต่อใหม่ดีกว่าเดี๋ยวพ่อต่อเป็นรถถังให้ป๊อปปี้โอเคไหม เอารถถังไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอเอาตัวเอาเป็นตัวอะไร
จะมาจะมา
ต่อม้าเหรอ
หา
โอเคได้
เย็นที่โต
พ่อต่อม้าให้นะ อ่าเรามาต่อม้ากัน ม้ามีหางด้วย เนี่ยม้ามันต้องคอยาว อ่าเอานี่ม้าเหรอ ม้ามีล้อรถด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
โอเค
นี่ม้าต้องมีขาด้วย เพราะว่าต่อไปต่อมาเหมือนยานอวกาศแล้วนะป๊อปปี้ อ่าต้องต่อนี้
ดูแล้วดูแล้ว
คนขี่ม้าได้ไหม คนขี่ม้าไหม
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอแล้วคนเนี้ย
ไม่เอา
ไม่เอา
โอเค เอาตั้งไว้งั้นใช่ไหม
มีของเล่นป๊อปปี้เยอะเลย
นอนแล้วนอน
ฮ่าพ่อเจออะไรอีกแล้วอ่ะ
นอนมัน
เงาะ
อ๋อ แล้ว
อร่อยไหม
ไม่กินไม่ได้ยังไม่แก่ <laughs>
กินไม่ได้ อ๋อนี่เศษเหรอเอาเงาะให้แม่ไป
เผ็ดเหรอ
ยื่นให้แม่ เอ นั่งเล่นต่อไปไหนอ่ะ
เอาสะดุด
อืม
ดูแล้ว ไอ้ดูแล้วดูแล้ว
อ๋อรถ
ดูแล้วดู
หลุดแล้ว
หลุดแล้วเหรอต่อไงอ่ะรถต้องอยู่นี้ไหม
แล้วสอนรถมา
เป็นรถเลยรถมา
วันหยุดของป๊อปปี้
โอเคไหม
เฮ้เฮ้
โอเค อ่า
อร่อย
เอาใช่ ต่อนี้เหรอ
ใช่ใช่
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ตึกถล่มเหรอ
อ๋อตึกถล่ม ต่อใหม่ไหม ต่อใหม่ต่ออย่างอื่นดีกว่าต่อปืนต่อปืน ต่อ อ่าเครื่องบินบินแล้วโอ้
ตกไหม
อ๋อไม่บินก่อนเหรอ
นู่น
เอา คนนึงหายฝูงเลยเอามันต่อที่คนไม่ได้แหละแบบนั้นน่ะมันต้องต่อแบบนี้ อ่า
ข้าโดข้าโดข้าโดเอว
เอาต่อเลยเอ้า ยานพังเลย
เจ้าข้าโด
เอ้าแมวปิดพัดลมป๊อปปี้
แม่ปิดพัดลม ไปเปิดพัดลมใหม่เร็ว
พี่เปิดพัดลมให้หน่อย
โอเคเก่งมาก โอ
ไปไป้ไปไป
ป๊อปปี้เล่นของเล่นเต็มเลยอะไรครับ ป๊อปปี้ต่ออะไรโอ้เป็นคนเหรอ อ๋อ เอา